ก็สำหรับปีนี้นะครับก็เป็นปีที่ คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย จัดตั้งขึ้นมาครบรอบ 30 ปีนะครับเพราะฉะนั้น ในการจัดงานเกษตรนเรศวรครั้งนี้เนี่ยก็จะ ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 30 ปี นะครับก็จะมีการ ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดงานใน หลายๆมิตินะครับ อย่างแรกเลยก็คือสถานที่จัดงานเนี่ย ใน 17 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดงานที่บริเวณคณะเกษตรศาสตร์ของเรา แต่ว่าปีนี้เนี่ย พอมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบจัดงานแล้วก็เพื่อให้สาธารณชนได้รับรู้นะครับว่านวัตกรรมการเกษตรเนี่ยได้มีการพัฒนาไปอย่างไรแล้วก็มีการขยายสเกลงานให้ใหญ่ขึ้นเป็นงานระดับ ภูมิภาคภาคเหนือตอนล่างก็เลยเปลี่ยนสถานที่จัดงานนะครับก็ย้ายมาอยู่ที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยนะครับโดยใช้อาคารศูนย์แสดงนิทรรศการและการจัดประชุมนานาชาติสมเด็จพระนเรศวรซึ่งอยู่ด้านหน้าของมหาวิทยาลัยซึ่งจะเห็นได้ชัดมากนะครับอันนี้คือมิติแรกของการเปลี่ยนแปลงการจัดงานของปีนี้นะครับ อีกมิติหนึ่งก็คือมิติด้านวิชาการเดิมเนี่ยเราก็จะมีการประชุมวิชาการ แต่ปีนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ก็คือจะเป็นการเสวนา จะมีการเชิญวิทยากร ผู้ทรงคุณวุฒินะที่เกี่ยวข้องเนี่ย มาร่วมเสวนามาให้ความรู้รวมทั้งเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มาแชร์ความรู้ให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ในมุมของ วิชาการนะครับที่มีการเปลี่ยนไปแล้วก็ รูปแบบการจัดงานเนี่ย ก็จะเป็นการ ผนวกงาน ลักษณะที่เป็นงานเกษตรแฟร์นะครับ พ่วงกับงานคล้ายๆงานบ้านและสวนแฟร์เข้ามาอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้น ภาพลักษณ์ของงานเกษตรก็จะเปลี่ยนไป นะครับก็ จะเข้าถึงกับกลุ่มคนที่อยู่ในเมืองที่สนใจทางด้านการเกษตรนะครับก็ จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่จะต้องเข้ามาชมงานในครั้งนี้ครับ จะมีงานทั้งในส่วนที่เป็นภายนอกอาคารแล้วก็ภายในอาคารนะครับ งานที่เป็นภายนอกอาคารเนี่ยก็จะมีเครื่องจักรกลทางการเกษตร ซึ่งปีนี้เนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ใหญ่ขึ้นก็จะมี หลายบริษัทที่มาออกร้านนะครับแล้วก็ ส่วนตลาดนัดสินค้าทางการเกษตรก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมแต่เพิ่มจำนวนเยอะขึ้น
อืม
นะครับ ส่วนที่อยู่ในอาคารเนี่ยก็จะเป็นโซนที่เป็นนวัตกรรมทางการเกษตรเพราะฉะนั้นก็จะมีบริษัทหรือผู้ประกอบการที่มีนวัตกรรมทางการเกษตร ที่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ แม้กระทั่งเกษตรที่อยู่ในเมืองใช้พื้นที่เล็กๆเนี่ยก็จะมี ระบบสมาร์ทฟาร์มเล็กๆหรือ IoT เนี่ย
อืม ค่ะ
สามารถที่เอาไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการกลุ่มเหล่านี้ก็จะมาร่วมงานกับเรานะครับแล้วก็
อืม อืม
เนื่องจากที่บอกแต่แรกว่าจะเป็นการจัดงานคล้ายๆงานบ้านและสวนแฟร์ด้วยเพราะฉะนั้นก็จะมีบูธในส่วนที่เป็นงาน เครื่องจักรขนาดเล็ก
อืม
นะครับอยู่ภายในอาคารนะครับแล้วก็มี โซนสัตว์เลี้ยงหรือโซนหัตถกรรมอะไรพวกนี้
อืม
ก็จะถูกจัดอยู่ในงานนี้ด้วย
อืม
ครับ
ตอนนี้บูธเต็มหรือยังอาจารย์
โซนด้านนอกโซนด้านนอกเต็มแล้วครับโซนด้านนอกเนี่ยเต็มแล้ว
อ๋อไม่คือมีคนสนใจแล้วล่ะอ๋อข้างนอกเต็มแล้วค่ะ
ครับแล้วก็ตอนนี้โซนด้านในเนี่ยก็ใกล้จะเต็มแล้วครับ
อืม อืม
ใกล้จะเต็มแล้วครับก็ ผู้ประกอบการที่อยากมาสร้างประวัติศาสตร์ ครั้งนี้นะครับก็ต้องรีบ ติดต่อมาแล้วครับ
อืมมีโซนอะไรบ้างอาจารย์พอจะบอกได้ไหม
สำหรับ โซนบูธ ที่อยู่ด้านในอาคารนะครับก็เราแบ่งเป็น4กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็น
ใช่
กลุ่มที่เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ต้นไม้
ค่ะ
ที่ขนาดเล็กนะครับต้นไม้ขนาดใหญ่จะอยู่นอกอาคารอยู่ละ
ค่ะ
โซนที่2ก็จะเป็นโซน ผลผลิตทางการเกษตรและอาหาร
อืม
นะครับ โซนที่3เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มประเภทที่เป็นของใช้ในบ้านและงานหัตถกรรม นะครับ
อืม
แล้วก็โซนที่4ก็จะเป็น เครื่องมือทางการเกษตรแล้วก็ อุปกรณ์ที่เรียกเป็น IoT หรือ สมาร์ทฟาร์มขนาดเล็กอย่างเงี้ยฮะจะอยู่ในอาคาร
อืม
แล้ว
คือมีเทคโนโลยีต่างๆมาแสดงให้ดูด้วย
ใช่เทคโนโลยีทางด้านการเกษตรนะครับแล้วก็
อืม
ไฮไลท์ที่เป็นเทคโนโลยีที่มาจัดแสดงสาธิตและฝึกอบรมครั้งนี้ก็คือ โดรนทางด้านการเกษตร
อืม
นะครับซึ่ง ก็จะสอดคล้องกับหัวข้อที่ทางวิทยากรมาบรรยายก็คือการประยุกต์ใช้โดรนเพื่อการเกษตรสมัยใหม่
อืม
นะครับ ส่วนที่เป็นเสวนาทางวิชาการเนี่ย ผู้เข้าร่วมเนี่ยสามารถที่จะ walk in มาได้เลย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าจะมาเป็นหมู่คณะ
อืม
ก็แจ้งเรา ทางผู้จัดงานมาด้วยก็จะดีเพราะว่าจะได้มีการสำรองที่นั่งไว้สำหรับที่มาเป็นหมู่คณะ
อืม
เพราะว่าหัวข้อที่มีการเสวนาทางวิชาการเนี่ยมีหลายหัวข้อที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่นวันแรกเปิดงานเนี่ยก็คือ เกษตรกรยุคใหม่ทำยังไงให้รวย
อืม
อันนี้ต้องมาฟังแล้วครับเพราะว่า เราได้รับเกียรติจาก ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจทางด้านการเกษตรส่งออก
ค่ะ
นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง
อืม
นะครับ ถัดมา อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโดรนนะฮะ ซึ่งจะมีโดรนทางการเกษตรทั้งระดับที่เป็นโดรนตัวเล็กขนาดโดรนถ่ายภาพโดรน สำรวจ จนกระทั่งถึงโดรนขนาดใหญ่ที่เป็นโดรนพ่นยาทางการเกษตรนะครับ
อืม
มาบรรยายมาฝึกอบรมนะครับ แล้วก็อีก session หนึ่งก็จะพูดถึงสิ่งแวดล้อม ก็จะมีการเสวนาและให้ความรู้เกี่ยวกับ ข้อกำหนดแล้วก็การดำเนินการโครงการลดก๊าซเรือนกระจก
อืมเป็นเรื่องสำคัญของโลกเลย
นะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะครบทุกมิติเลย
อืม
นะครับทางด้านการเกษตรนะครับ
อืม
ก็คนที่จะมาเข้า ร่วมงานในส่วนเวทีวิชาการนะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งที่เป็นเกษตรกรหรือข้าราชการหรือผู้ที่สนใจที่จะ ทำทางด้านการเกษตรและโดยอย่างยิ่ง คนที่ต้องการเอานวัตกรรมหรือเทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่ไปใช้นะฮะยิ่งต้องมาเลยครับ
ก็คืองานนี้ผู้ประกอบการตัวจริงมาทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ
แล้วก็ได้ทราบว่ามีแฟรนไชส์แบบระดับประเทศมาหลายหลายเจ้าเลย
ใช่ครับตอนนี้เรากำลังติดต่ออยู่ก็คือ เนื่องจากครบรอบ คณะเกษตรศาสตร์30ปีแล้วก็มหาวิทยาลัยนเรศวร33ปีเนี่ย
อืม
คาดว่าแฟรนไชส์น่าจะมาไม่ต่ำกว่า30ล้านแน่นอน
อืม
ครับ
ค่ะก็ถ้าใครอยากสนใจแฟรนไชส์ด้วยแล้วก็อยากจะซื้อหรืออยากจะ
มาติดต่อที่งานนี้ได้เลยครับ
ติดต่อ ได้เจอตัวจริงเสียงจริงแน่นอนเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนใครที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆตรงนี้เนี่ยเขาไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนยังไงกันบ้างคะอาจารย์
สำหรับข้อมูลงานนะครับก็ผ่านทางเว็บไซต์ของคณะเกษตรศาสตร์นะครับก็จะมีข้อมูลไม่ว่าจะเป็น
อืมค่ะ
หัวข้อเสวนาทางวิชาการ
อืม
หัวข้อฝึกอบรม
ค่ะ
ซึ่งมีมากกว่า30หัวข้อเนี่ย
ใช่เยอะมาก <chuckles>
ที่จะ ทำผู้เข้าร่วมสามารถมาฝึกอบรมบางอันสามารถที่จะไปสร้างอาชีพได้
อืม
บางอันเนี่ยสามารถเอาความรู้นั้นเอาไปปรับปรุงงานที่ตัวเองมีอยู่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็วันที่จัดงานนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่3นะครับถึงวันที่9กรกฎาคม
อืม อืม
นะครับงานก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่ประมาณ9โมงนะครับจนกระทั่ง สิ้นสุดงานก็คือประมาณ4ทุ่ม
อืมเผื่อว่าใครเลิกงานแล้วจะได้มากันด้วย
นะครับ ใช่ครับก็คือนอกจากงานที่เป็นกลางวันและภาคกลางคืนก็จะมี กิจกรรมรื่นเริงกลางคืนนะครับทั้ง 4วัน
อ๋อมีงานกลางคืนด้วยอา
นะครับผม
ค่ะ
มีการ ประกวดแข่งขันนะครับที่เป็นชิงถ้วยพระราชทานนะครับ
อืม
ก็จะมีไก่พื้นเมืองที่เป็นไก่สวยงาม
ค่ะ
นะครับ ไก่แจ้ไทย
อืม
ที่เป็นประเภทไก่ตั้งไก่ต่อนะครับแล้วก็ มีสุนัขพันธุ์บางแก้ว
อืมอันนี้ต้องขาดไม่ได้
นะครับแล้วก็มี ปลากัดสวยงาม
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
ก็มีการประกวดแข่งขันแล้วก็อันนี้คือในส่วนของการประกวดสัตว์
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมประกวดอย่างอื่นก็จะมีการ จัดสวนถาด
อื
นะครับ
ม เล็กๆก็มีอา
เล็กๆก็มีอันนี้คือประกวดประชาชนทั่วไปแล้วก็มีกิจกรรมประกวดแข่งขันของนักเรียน นักศึกษาอีกนะครับหลากหลายรายการ
อืม
นะครับงานนี้นะครับจัด7วันแล้วก็พยายามที่จะ มีสิ่งที่เป็นของดี
ค่ะ
นะครับที่อยู่ใน โซนจังหวัดภาคเหนือตอนล่างของเรานะครับแล้วก็สินค้าหรือปัจจัย ผลิตทางการเกษตรเนาะมาแจกนะครับก็7วันครับมีทุกวันครับ
อืม อืม
ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับที่ มีความสนใจนะครับ นวัตกรรมทางด้านการเกษตรหรือแม้กระทั่ง สินค้าอย่างอื่นหรือไม่สนใจสินค้าแต่ว่าอยากมาอัปเดตมา รับ ฟังหรือมาหาอาชีพใหม่ๆนะครับในงานหรือมา เพิ่มพูนความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรทางด้านอาหารทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยสามารถที่จะมาเข้าชมงานได้ตลอดทั้ง7วันที่เราจัดงานครับ